ครับสวัสดีชาววันพันแมนทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมจีวันบินเจ้าเก่าเจ้าเดิมผม วันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าร้อยแปดสิบเก้าเหมือนเดิมนะครับผม เป็นวันที่สามของเซิร์ฟเวอร์ครับผม ทีนี้ก็จะมาเป็นสายฟรีเหมือนเดิมครับผม เติมศูนย์เหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็จะพามาอัปเดตค่าพลังนะครับผม พร้อมกับมาบอก ซื้ออะไรไปบ้างครับผมวันนี้ วันนี้ผมก็จบที่เลเวลสามสิบแปดครับผมนำมาดูพลัง อยู่ที่ห้าร้อยสิบสามครับผม ผ่านด่านแล้วติด top ร้อยแล้วนะครับ ที่หกสิบเก้าครับผม ตัวละครสุดเก่งนะครับผมสองร้อยสี่สิบ คิวก็อยู่ที่อันดับสามสิบสองครับผมมันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพามาดูที่เฮาเลยครับผม ตีเฮาฟิกเกอร์นี้เราก็ปลดอยู่ที่กลุ่มสองแล้วนะครับ กลุ่มที่สามก็ต้องรอเลเวลสี่สิบ ปาร์ตี้นี้ก็จะเอาสีม่วงอย่างเดียวครับผม มาดูความสำเร็จครับผมยังไม่ติดอันดับครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม พามาดู นี่ก็จะดองไว้เหมือนเดิมนะครับผม ตัวเรือ ตัวเรือมันก็จะมาอยู่ใน ข้อความ พามาดูลานประลองครับ ลานประลองแล้วก็ขึ้นมา ซิลเวอร์แล้วนะ ที่ สองพัน กว่าเลยนะครับ ยังไม่ค่อยไปดันครับผม ก็จะตีรอบเป็นสิบรอบเลยครับผมทุกวันนะครับผมเพื่อมาเร่งครับ มาเรา มีใครมาตีเราเปล่าไม่มีนะครับผมอยู่อันดับไกล เดี๋ยวพอมาดูนี่ครับผม ฮีโร่เอ็กปีศาจ มาติดอยู่ที่นี่ครับผม ติดที่นี่ไม่มี ฝั่งปีศาจแบกครับผม ไม่ต้องรอให้ได้โซนิกมามาแบกฝั่งปีศาจ เราจะได้ผ่านสบายสบายครับผม เดี๋ยวมาตีให้มันถึงด่านสิบหกเอาของ ตีแต่ละเล็กแต่ละน้อยไปครับผม ตีไปเรื่อยครับผม ผมว่าจะ ล่าด่านนะครับ เอาดาบของอะตอมิก มาฟันครับผม ได้นะครับของฟ้า เจนผมก็มาถึง ชั้นที่สามแล้วครับผม ชั้นที่สามห้องที่สามร้อยสิบ ผมพามาดู market ครับผม ซื้ออะไรไปบ้างครับวันนี้ ก็จะประมาณนี้ครับผม ไม่มีอะไรมากครับผมยังไม่ได้ซื้ออะไรครับผม หลักๆนี้ก็ซื้อไปเลยครับ สามอย่างนี้นะครับหลักๆเดี๋ยวพามัน ซื้อช็อกโกแลตวันนี้ถึง สองร้อยเลยนะครับผม อาจเลเวลมันถึง สามสิบแปดครับผมอันนี้ผมมาซื้อสองครั้ง อันนี้ ผมว่าจะไม่ซื้อนะครับผมรอซื้อเดือนหน้าครับผมเดือนนี้ก็ปล่อยไปแล้วดองตัว ไอ้ดองเพชรซื้อตัวดำดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะไม่ทันครับผม ตัวดำนี่ข้ามไม่ได้ครับผมแต่ตัวอาวุธนี่ก็ ข้ามได้ครับผม แล้วก็ อันนี้ก็ซื้อไปอันหนึ่งแล้วนะครับผมอัดเลเวลให้มันถึงเลเวลสามสิบแปดครับผม หมุนวงล้อก็เอาช็อกโกแลตนะครับห้าครั้งนะครับผม จะประมาณนี้ครับผม ตัวละครก็ยังเหมือนเดิมครับผม มาก็จะสามดาวแล้วนะครับอัดมาอย่างเดียวครับผมช่วงนี้ ลิงไม้มันขึ้นสามดาวครับผม ไม่มีอะไรมากครับผมช่วงนี้ ผ่านด่าน นี่แล้วก็มาตันมาทุกด่านนะครับผมต้องรอพรุ่งนี้เลเวลสี่สิบ ถึงจะปลด ด่านต่อไปครับผม อันนี้ก็ตัวบั๊กเหมือนเหมือนกันนะครับนี่ สายฟรีหนึ่งร้อยเอ็มครับผม นี่ก็ตัวบั๊กกันนะครับผม เดี๋ยวลองจัดซะนะครับ จะกดข้ามมันครับผมไม่น่าจะสู้ไหวครับผม โอ้โหบอลทอง บอลทองอยากเอาครับผม ไม่น่าสู้เขาไว้ครับผม แพ้ไปตามระเบียบครับผม นี่ก็น้องชายผมเองครับผม ก็ไม่น่าจะสู้ไหวครับผม แพ้ครับผม แพ้รัวๆครับผมช่วงนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม Thank you.